ครับก็ เดี๋ยวเราจะมาวิ่งงานหลัง เลิกงานกันนะครับ ก็ ตอนนี้เรา ก็ทำการ แต่งตัว เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งงานกันนะครับ ก็ตอนนี้เราได้ออเดอร์แรกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปวิ่งงานกันนะครับ ตัวแรกก็มาตอนเวลา2 ทุ่ม เกือบครึ่งนะครับ 2 ทุ่มครึ่งพอดีแล้วกัน เพราะตอนนี้มัน29นะครับ โอเค ตอนนี้เรากำลังขับไปรับออเดอร์นะครับ ก็รับออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้ากัน ก็ไปส่งที่ตลาด34นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าที่ตลาด34นะครับ โอเคครับ เราเดินไปหาลูกค้ากัน ไม่รู้อยู่ตรงไหน ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคครับเราก็ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราก็มีออเดอร์ต่อไปแล้วนะครับ ก็ ไปรับที่โป่งไผ่นะโอเค โอเคครับตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่ม 45นะ เราก็ได้ตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไป รับให้ลูกค้ากันนะครับ บาย 7667ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปเอารถออกก่อน
เอาจอดไว้ไหนอ่ะ
จากที่เข้าวินจะเข้าโลตัสอยู่แล้ว
<laughs> โอเคค่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้าที่บริษัท TPV นะ ว้าว ก็ประมาณ 5.5 กิโลนะครับ ออเดอร์นี้ได้ประมาณ31 บาทนะ โอเคครับ ก็มีตัวเดียวนะไม่พ่วงเลยนะ แล้วก็ เอาวางไว้ที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราก็ส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปรออเดอร์ตัวต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่มีงานนะ เนี่ยนำมาส่ง โอเค โอเคครับตอนนี้เราได้งานร้านตั้งตนรวยแล้วนะเดี๋ยวเราขี่รถไปรับ ออเดอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ ก็ไปส่งประมาณ2 โลกว่านะครับ ก็ได้25 บาทนะอันนี้เป็นตัวที่3ของ คืนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ให้ลูกค้ากันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เป็นออเดอร์พ่วงนะมีออเดอร์ดังขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น2ตัวนะ ก็ เป็นตัวที่5ของคืนนี้นะ โอเค2ตัวนี้เราได้35 บาทนะคะ โอเคครับตอนนี้นะเราก็ มีออเดอร์พ่วงมานะเป็น3ตัวแล้วนะ ก็ได้ทั้งหมด51 บาทนะ โอเคเรามารับร้านแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เรามารับละร้านนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับอีก2ร้านนะครับโอเคครับ โอเคครับก็รอออเดอร์อยู่นะ ร้านกำลังทำอยู่นะครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ได้ออเดอร์มาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรับอีกร้านหนึ่งนะคะ ก็รับมาครบ3ออเดอร์แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปส่งให้ลูกค้าคนแรกนะ ที่แถวซอยหลบมุมนะ ก็ครบ3ตัวนี้ผมก็น่าจะเข้าบ้านแล้วแหละ โอเคครับก็ส่งออเดอร์ให้ลูกค้าไป1คนเรียบร้อยแล้วนะ ก็เหลืออีก2คนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปส่งแถวทางกลับบ้านเราพอดีนะก็2ออเดอร์เลยนะครับเป็นน่าจะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน โอเคครับตอนนี้ก็ รอลูกค้าอยู่ลูกค้ามาแล้วนะครับ นะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับเราก็เหลือออเดอร์หนึ่งนะเดี๋ยวไปส่งให้ลูกค้ากันน่าจะอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ส่งออเดอร์ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ วันนี้เราก็ส่งงานไปได้ทั้งหมดนะ น่าจะ6ตัวใช่ไหมเพื่อนๆผมก็จำไม่ได้นะ ไม่ได้นับนะประมาณ6ตัวแหละ ก็ได้ไปทั้งหมด105 บาทนะครับก็สำหรับการวิ่งงานนะ1ชั่วโมง ตีว่า1ชั่วโมงครึ่งแล้วเลขกลมๆนะครับประมาณ1ชั่วโมงครึ่งจริงๆผม ได้ออเดอร์ก่อน ออเดอร์3ตัวสุดท้ายเนี่ยก่อน สามทุ่มครึ่งด้วยนะแต่กว่าจะจบงานมันก็เลยมานิดหน่อยนะครับก็ตีกลมๆนะว่า เป็น1ชั่วโมงครึ่งแล้วกัน นะครับ ก็สำหรับการวิ่งงานตอน เย็นนะหลังเลิกงานนะคะตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มครึ่งนะก็เพื่อนๆว่ายังไงครับสำหรับรายได้105 บาทนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยว ก็ขออนุญาตนะ กลับเข้าบ้านก่อนนะครับตอนนี้ก็ ดึกแล้วแหละ โอเคครับ